ไงฉันบรูคมอนโรฉันเป็นนักศึกษาปีหนึ่งคณะสื่อสารมวลชนที่วิทยาลัยในบอสตันคุณเห็นฉันแล้วคิดว่ายังไงดูเป็นเด็กเงียบๆจากเมืองเล็กๆเนอะเป็นไม้ประดับติ๋มๆใช่ไหมล่ะคะก็คุณเดาถูกแล้วล่ะเกือบนะนั่นเพราะว่าสาวเงียบทุกคนมีความลับฉันเพิ่งมาถึงวิทยาเขตหอพักมีกลิ่นเหมือนกาแฟและชีวิตของผู้คนห้องฉันเล็กแต่สะอาดฉันเก็บเสื้อผ้าเข้าตู้อย่างระวังและจัดหนังสือเรียนตามลำดับตัวอักษรจากนั้นฉันก็โทรหาคุณยายน้องชายฉันเจคอยู่กับท่านเหมือนอย่างเคยไงหนูย้ายเข้าแล้วนะดูน่าอยู่จังเลยบรูคสุดสัปดาห์นี้จะมาอีกไหมไม่มาจ้ะสุดสัปดาห์นี้พี่ต้องทำงานพิเศษเดี๋ยวจะส่งเงินไปให้เร็วๆนะเธอคอยดูแลยายนะได้เลยยายภูมิใจในตัวหนูนะบรูคขอบคุณค่ะหนูจะไม่ทำให้ผิดหวังฉันวางสายแล้วคิดว่าห้ามทำพลาดแล้วนะบรูคฉันออกมาที่โถงทางเดินมีสาวคนหนึ่งเดินออกมาจากห้องข้างๆเราสบตากันใจฉันดีดไปอยู่บนเพดานเลยมิเชลมิเชลลาเซนเหรอฉันไม่อยากจะเชื่อเลยบังเอิญอะไรขนาดนี้เราเคยเรียนที่เดียวกันเราไม่ใช่เพื่อนกันแต่ว่าเธอเรียนวิชาฟิสิกส์ด้วยกันสองสามปีก่อนมิเชลกับพ่อแม่เธอย้ายมาที่บอสตันและเธอเรียนจบมาจากโรงเรียนอื่นเธอจ้องฉันอยู่นานมากใช้เวลาอยู่สองสามนาทีเธอก็จำฉันได้บรูคมอนโรเธอเปลี่ยนไปมากเลยนะเนี่ยใช่บรูคมอนโรคนเก่าตายไปแล้วล่ะไม่รู้ว่าคนตายฟื้นกลับมาเรียนต่อได้ด้วยเนี่ยมิเชลบอกว่าจะมีปาร์ตี้รับน้องในวันนั้นทุกคนจะได้ทำความรู้จักกันและถามว่าฉันอยากไปด้วยกันไหมไม่เป็นไรฉันมาเรียนไม่อยากโดนอะไรทำให้วอกแวกแล้วงั้นเจอกันในคาบนะเธอยิ้มแล้วก็เดินหายไปในโถงทางเดินฉันตัดสินใจไปหาขนมกินข้างนอกมีกลุ่มนักศึกษาทำตัวเหมือนเป็นเจ้าของวิทยาเขตมีหนุ่มชื่อว่าเด็กสเตอร์ที่ดูเหมือนจะเป็นหัวโจกเขาคุกคามสาวหวานคนหนึ่งจะไปไหนเหรอเทเลอร์ฉันต้องไปซื้อของให้คุณพ่อนะให้ฉันไปส่งมามานั่งตักฉันก็ได้นะเพื่อนเขาขำมันทำให้ฉันเดือดไปหมดฉันกำลังจะเข้าไปแทรกแต่ก็มีคนตัดหน้าฉันซะก่อนเป็นหนุ่มที่ห้อยกล้องไว้ที่คอดูจริงจังเหมือนกับข่าวรอบค่ำเด็กสเตอร์อย่ายุ่งกับลูกสาวอธิการบดีและดูแลลิงของนายด้วย นายท้าทายความอดทนฉันมาสักพักแล้วนะเลวิสปีนี้ฉันจะเอาคืนนายให้ได้เด็กสเตอร์ปากล้องของเลวิสลงพื้นบรรยากาศตึงเครียดไปหมดเลยพวกเขาเกือบมีเรื่องกันแล้วฉันก็เลยเข้าไปขวางใจเย็นนะไม่งั้นฉันเรียกรปภแน่เด็กใหม่น่ารักนี่ใครอะปกป้องเลวิสเหรอ เธอน่าจะรู้นะว่าเขายอมทำทุกอย่างเพื่อสกู๊ปถ้าเป็นฉันจะไม่เชื่อใจมันหรอกนะ พวกเขาหัวเราะลั่นแล้วก็ไปฉันหยิบกล้องขึ้นมาแล้วก็ส่งให้เลวิสเขายิ้มขอบคุณนะแล้วเธอเป็นเด็กใหม่เหรอ ฉันแนะนำเธอในฐานะปีสองก็แล้วกันอยู่ให้ห่างเด็กสเตอร์นะ อย่าทำพลาดแบบฉันเขาหยิบกุญแจและพาลูกสาวอธิการบดีไปมาสิฉันไปส่งที่ร้านนะ ฉันยืนแบบหน้าแดงแล้วก็หัวใจเต้นแรงในขณะที่พวกเขาสองคนไปกันสองสามชั่วโมงต่อมาฉันก็ไปที่ห้องซักผ้าฉันอ่านเรื่องดาวบันดาลเพื่อฆ่าเวลาอยู่และรอให้เสื้อผ้าของฉันซักจนเสร็จทันใดนั้นเลวิสก็เดินมาก็ถือเสื้อที่เปื้อนคราบสีแดงเอาไว้จินตนาการฉันเตลิดเลยและคิดภาพความสยองต่างๆเยนเนอร์แค่เลอพันช์ราสเบอร์รี่เทเลอร์กับฉันไปเชียวกันที่หลังวิทยาเขตเน่ะฉันเผลอทำน้ำหกใส่เสื้อระหว่างขับรถ เลวิสโยนเสื้อเขาเข้าเครื่องซักผ้า แล้วก็เอามือสางผมตัวเองอย่างขี้เล่นแล้วก็พูดเสริม เทเลอร์กับฉันเราไม่ได้คบกันหรอกนะ ก็แค่ว่าอธิการบดีฝากให้ฉันดูแลลูกเขา เธอซื่อเหมือนกับลูกแมวที่มีบัตรเครดิตใช้นะถามอะไรหน่อยได้ไหมเด็กสเตอร์หมายความว่ายังไงตอนบอกว่านายยอมทำทุกอย่างเพื่อสกู๊ปข่าวเนี่ยปีก่อนฉันเป็นนักข่าวในหนังสือพิมพ์ออนไลน์ของโรงเรียน ตอนนั้นฉันเข้าแก๊งของเด็กสเตอร์เพื่อรวบรวมข้อมูลและเขียนข่าวเพื่อเปิดโปงพวกเขา พวกเขาให้นักเรียนปีหนึ่งเก่งๆคอยเขียนภาคนิพนธ์และผลงานอื่นๆให้กับพวกตัวเอง บทความถูกตีพิมพ์แต่ไม่มีใครโดนไล่ออกเลย มันมีหลักฐานไม่มากพอ และตอนนี้เด็กสเตอร์ก็อาฆาตฉันอยู่ด้วย เรื่องดีนะเนี่ย แล้วนี่เรื่องของเธอล่ะ อ๋อ คือฉันรู้ แค่ไม้ประดับน่าเบื่อน่าเบื่อไม่มีอะไรปิดบังเอาไว้หรอกนะ ฟังแล้วดูดีจนน่าสงสัยเลยนะ หวังว่าจะเจอเธอที่ปาร์ตี้รับน้องคืนนี้นะ นายจะไปเหรอ ใช่ ฉันรวบรวมข้อมูลเขียนข่าวอยู่นะ เขาขยิบตาให้ฉันแล้วก็ไป ฉันหน้าแดงเป็นมะเขือเทศแล้วก็กลับห้องตัวเอง ฉันพยายามไม่คิดถึงเลวิสหรือปาร์ตี้ มันเป็นคืนแรกของฉันที่วิทยาลัย พรุ่งนี้ก็คือการเรียนวันแรก ทุกอย่างจะต้อง perfect แต่เรื่องปาร์ตี้ก็วนเวียนอยู่ในหัว ก็ได้ เย็นเดียวคงไม่ทำให้ชีวิตพังใช่ไหม สุดท้ายแล้วฉันก็ลงไปที่ห้องส่วนกลางที่จัดปาร์ตี้ ทุกอย่างในงานดูดีไร้พิษภัย จากนั้นจู่ๆประตูก็เปิด และแก๊งของเด็กสเตอร์ก็เดินเข้ามา ทุกคนตึงเลย ทำไมมาอยู่ที่นี่ล่ะ นี่ปาร์ตี้รับน้องนะ อย่าลืมสิว่าเราเป็นราชาของที่นี่อะ เราจะไปไหนก็ได้และจะทำอะไรก็ได้ พวกนายไสหัวไป เราไม่ต้อนรับนาย ดูนั่น ไอ้สุดยอดนักข่าวมามาหาข่าวโง่ๆอีกแล้วอะเดี๋ยวฉันจะเขียนเรื่องที่ดังกระฉ่อนแน่ เว้นแต่ว่านายจะโดนไล่ออกซะก่อน ฉันบอกเลยนะ นี่คืนสุดท้ายของนายแน่จากนั้นเด็กสเตอร์ก็หันไปยิ้มร้ายกับเพื่อน ไปปาร์ตี้หอชายกัน อันนั้นมันกว่าเยอะ ช่างปาร์ตี้เด็กน้อยพันนี้เถอะ พวกเขาทิ้งความโกลาหลเอาไว้ แต่ทุกคนก็ถอนหายใจโล่งกัน เลวิสยิ้มอบอุ่นให้ฉัน และฉันก็ผ่อนคลายลงด้วย เราต่อมุกให้กันเอง และพอรู้ตัวอีกทีเราก็จีบกันแล้ว ฉันไปหยิบน้ำมะนาวนะบรูคเธอมาด้วย ก็แบบมีหนุ่มที่ทำให้ฉันเปลี่ยนใจเนี่ย ผู้โชคดีคนนั้นเป็นใครเหรอ เลวิสเดินกลับมา มิเชลหน้าบึ้งในทันที บรูคเออฉันขอคุยด้วยนิดนึงได้ไหม พ่อแม่ฉันเป็นเพื่อนกับครอบครัวเขา เลวิสเป็นคนดี เขามีอนาคตสดใสรออยู่ แต่เธอทำลายมันลงได้ เรารู้ดีว่าบรูคมอนโรเป็นคนแบบไหนเนี่ย ขอโทษนะฮะ อยู่ห่างๆเขาไว้เถอะพูดจริงนะ คำพูดนั้นเหมือนตบหน้าฉันเลย แต่ลึกๆแล้วฉันรู้ว่ามิเชลพูดถูก ฉันเคยเป็นมหันตภัยเดินได้ เจ๊กับฉันได้คุณยายเลี้ยงมาเพราะว่าพ่อแม่ทิ้งเราไป ฉันโกรธพวกท่านเพราะว่าเรื่องนั้น และเอาความโกรธนั้นไปลงกับโลกทั้งใบ ฉันทั้งโดดเรียนมีเรื่องกับคนอื่นหนีออกจากบ้าน คุณยายพยายามคุยกับฉันเป็นปีๆ บรูคหนูกำลังถลำลึกลงไปเรื่อยๆนะ ดีเลย หนูอาจจะเจอที่ที่ฝังความฝันของหนูด้วย แต่หน้าร้อนหนึ่งทุกอย่างก็เปลี่ยนไป ฉันแอบออกไปที่เทศกาลดนตรีสามวันแห่งอิสรภาพ แต่พอฉันกลับมาบ้าน ฉันถึงได้รู้ว่าคุณยายเป็นสโตรก ท่านอยู่ในโรงพยาบาลและเจ๊ก็โดนส่งไปที่บ้านเด็กกำพร้าในระหว่างนั้น วันนั้นฉันรู้ว่าฉันต้องเปลี่ยน ได้เวลามีความรับผิดชอบแล้ว ฉันดูแลคุณยายให้กลับมาแข็งแรง ท่านดีขึ้นและเริ่มใช้รถเข็น หลังจากนั้นฉันก็พาเจ๊กลับบ้านได้ และฉันไม่ใช่บรูคคนเดิมอีกแล้ว ฉันเรียนจบจาก high school ด้วยเกียรตินิยมและเข้าวิทยาลัยได้ ฉันจะได้ประสบความสำเร็จและช่วยเหลือครอบครัว ฉันทำพลาดไปเยอะ แต่ฉันเปลี่ยนไปแล้ว แต่ก็จริงของเธอ ฉันควรจะอยู่ห่างๆเลวิส เขาจะพาฉันไขว้เขวจากเป้าหมาย ฉันเดินไปหาเลวิสไม่ได้อธิบายอะไร แล้วก็บอกว่าเราไม่ควรเจอกันอีก จากนั้นฉันก็หันหลังจะออกไป แต่ไม่ทันได้ทำอย่างนั้น เลวิสฮัสสันเหรอ พวกเรามีหมายจับเธอ ฮะ นี่ล้อกันเล่นเหรอ ไม่เลย ลูกสาวอธิการบดีหายไป เธอขึ้นรถนายไปเมื่อตอนบ่าย ไม่มีใครเห็นเธอหลังจากนั้น มือถือเธอก็ปิดด้วย ผมแค่ไปส่งเธอที่ gift shop นะ เราได้รับเบาะแสจากบุคคลนิรนามว่าเธอมองหาสกู๊ปเด็ดอยู่ ลูกสาวอธิการบดีที่หายไปคงเป็นข่าวเด็ดแน่ กุญแจมือล็อกข้อมือเขา และมันดังยิ่งกว่าเสียงเพลงอีก ก่อนที่เลวิสจะถูกนำตัวไปเขาตะโกน บรูคฉันไม่ได้ทำนะ ฉันขยับไม่ได้เลย ฉันทำได้แต่คิดถึงเสื้อเปื้อนคราบสีแดงของเลวิส และคำพูดของเดสเตอร์ ว่าเขายอมทำทุกอย่างเพื่อสกู๊ปแต่ว่าฉันก็ไม่เชื่อว่าเขาจะผิดจริง เขาโดนใส่ร้าย ใช่คงเป็นอย่างนั้นแหละ ฉันจะทำยังไงดี ฉันรู้ว่าไม่ใช่เรื่องของฉัน ฉันต้องคิดถึงเรื่องเกรดและครอบครัว แต่ฉันคงไม่ยกโทษให้ตัวเองแน่ถ้าฉันตาขาวและหนีไป ฉันจะค้นหาความจริง เธอเอาด้วยไหม เอาสิ เลวิสเป็นเพื่อนฉัน ก่อนอื่น เราตัดสินใจไปดูที่รถเขา เราต้องหากุญแจให้เจอก่อน เราก็เลยไปที่หอชายกันโถงทางเดินว่างเปล่า นักเรียนส่วนใหญ่ถ้าไม่นอนอยู่ก็ไปปาร์ตี้กัน แน่นอนว่าห้องของเลวิสล็อกอยู่ตามคาดเลย มิเชลยิ้มแล้วก็หยิบกิ๊บผมออกมาหนึ่งนาทีต่อมาประตูก็เปิดออก อย่าทำท่าตกใจนักสิ ทุกคนมีอดีตกันทั้งนั้น ไม่นานเราก็เจอกุญแจรถในห้อง แล้วก็ลงไปที่ลานจอดรถ มีจุดสีแดงเหนียวๆตรงที่นั่งคนขับฉันถอนหายใจโล่ง น้ำพันช์จริงน่ะ เลวิสพูดจริง เขาไม่ได้ทำร้ายเทเลอร์ แต่เธอไปไหนกันล่ะ ไปคุยกับอธิการบดีกัน เขารู้จักลูกสาวดีกว่าใคร อธิการบดีอยู่ในออฟฟิศพร้อมกับมีสีหน้าเหนื่อยอ่อน ครูบอกทุกอย่างที่รู้ให้กับทางตำรวจไปแล้วนะ เทเลอร์อาจจะหนีไปเองหรือเปล่าคะ ไม่ เธอไม่ใช่คนแบบนั้น ลูกสาวครูเป็นคนดีและใสซื่อเหมือนกับเด็ก ทุกใบไม้ร่วงตอนช่วงเปิดเทอม เธอจะให้ของขวัญครู เทเลอร์วางกล่องนี้ไว้บนโต๊ะเน่ะงั้นเธอก็กลับมาที่วิทยาลัยหลังช้อปปิ้ง ฉันพลิกกล่องดูแล้วก็เห็นป้ายที่เขียนพิกัดร้าน gift shop อยู่ มิเชลไปที่นั่นกันเถอะ มันอาจจะปิดแล้วนะ แต่ลองไปดูกัน เราขึ้นรถของมิเชลแล้วก็ซิ่งผ่านบอสตันไปด้วย ข้างนอกมืดแล้วค่ะ แต่โชคเข้าข้างพวกเรา เรามาถึงร้านทันเวลาตอนคนขายล็อกประตูพอดี คุณคะมีเรื่องสำคัญค่ะ บอกเราหน่อยค่ะ เคยเห็นเขาไหมคะ เอิมใช่ ฉันจำเขาได้ เขาช่วยสาวเลือกของขวัญ ทั้งคู่เถียงกัน หนุ่มคนนั้นโน้มน้าวเธอ ไม่ให้ไปปาร์ตี้ของไอ้งั่งสักคน ทะเลาะกันใหญ่เลย ปาร์ตี้ของเด็กสเตอร์คำตอบอยู่ที่นั่นแหละ แต่เราจะไปในสภาพนี้ไม่ได้ ฉันจึงเปิดประตูสู่อดีตตัวเองอีกครั้ง และแปลงกายเป็นตัวฉันคนเก่า มิเชลขอยืมเครื่องสำอางกับชุดได้ไหม เรากลับวิทยาเขตและไปห้องมิเชล ห้านาทีต่อมาฉันก็เห็นบรูคคนเก่าในกระจก ทั้งแต่งหน้าจัดปล่อยผม แต่งตัวแซ่บๆ เธอแน่ใจเนอะ ถ้าอยากจะจับคนร้ายให้ได้ก็ต้องทำตัวให้ดูร้ายก่อนนะ พอเราไปถึงบ้านสมาคมชายล้วน ปาร์ตี้ก็สนุกสุดเหวี่ยง มิเชลอยู่ข้างนอกเพื่อดูลาดเลา ส่วนฉันเข้าไปอย่างมั่นใจ ทั้งเดสเตอร์หรือว่าเพื่อนเขาก็จำฉันไม่ได้ เพราะว่าลุคใหม่ของฉัน ฉันเล่นสวมบทบาท หยอกล้อ หัวเราะ และทำตัวเหมือนมาจอยๆ แต่ที่จริงฉันมาตามหาร่องรอยของเทเลอร์อยู่ตลอด จากนั้นจู่ๆเด็กสเตอร์ก็โอบไหล่ฉัน และถามว่าฉันอยากจะเล่นจริงหรือว่าท้าด้วยกันไหมอ๋อไม่ดีกว่าจ้ะ ถ้าไม่เล่นก็ออกไป นี่เป็นกฎนะ ฉันต้องทำเป็นว่าตื่นเต้น ผู้เล่นคนหนึ่งโดนท้าให้ใส่กางเกงในวิ่งไปรอบวิทยาเขต ทุกคนเฮกันใหญ่ตอนที่เขาแก้ผ้า วินาทีนั้นมือถือฉันก็ดัง คุณยายฉันวิดีโอคอลมาหา ฉันไม่มีเวลาออกไปข้างนอกก่อนจะเผลอกดรับสายเอง ฉันนึกภาพว่าคุณยายจะคิดยังไง ตอนเห็นฉันแต่งตัวแบบนี้ในปาร์ตี้เสียงอึกทึก เพราะมีผู้ชายนุ่งกางเกงในวิ่งไปมาอยู่ข้างหลัง บรูคหนูกลับไปเป็นแบบเดิมเหรอ ฉันไม่ทันได้อธิบายว่าเกิดอะไรขึ้นท่านก็วางสาย ฉันคิดว่าเรื่องคงไม่แย่ไปกว่านี้ แต่เพื่อนเด็กสเตอร์คนหนึ่งก็ลากมิเชลเข้ามา เธอมาด้อมๆมองๆอยู่นอกหน้าต่างเนี่ย เพลงดับไป เด็กสเตอร์มองเธอแล้วก็มองที่ฉัน เดี๋ยวก่อนนะ เธอมันยายไม้ประดับที่ตามเลวิสต้อยๆนี่ ทุกคนกระซิบกระซาบ เด็กสเตอร์บอกว่าให้ริบมือถือเราและขังไว้ในห้องเก็บของ ขอคิดก่อนว่าจะทำยังไงต่อ แน่นอนว่าเราไม่อยู่เฉยๆเหมือนเจ้าหญิงในหอคอย รอให้มีใครมาช่วยแล้วค่ะ มิเชลหยิบกิ๊บออกมาอีกครั้งแล้วก็รีบเปิดประตู เราวิ่งออกไปที่โถงทางเดิน ดนตรีดังสนั่นอีกครั้งและไม่มีใครได้ยินเสียงเรา จากนั้นในฝูงชนฉันก็เห็น เทเลอร์ค่ะ เธอยังอยู่ดี ยิ้มร่าเริงเหมือนไม่มีอะไรผิดปกติ เธอจะบ้าเหรอ เลวิสโดนจับเพราะเธอเลยนะ เธอจะทำภารกิจฉันพังนะ พังภารกิจเหรอ ตื่นจะสาว ตำรวจตามหาเธอกันให้ควัก ฉันสบายดี ฉันแค่เบื่อพ่อที่ไม่ฟังฉันจริงจัง ท่านขอให้เลวิสตามฉันไปทุกที่เหมือนฉันยังเป็นเด็กๆ ฉันอยากพิสูจน์ว่าฉันดูแลตัวเองได้น่ะ งั้นเธอจัดฉากการลักพาตัวเพื่อพิสูจน์กับพ่อว่าดูแลตัวเองได้เหรอ ไอเดียบรรเจิดมากเลย เธอไม่เข้าใจ ฉันอยากให้เด็กสเตอร์เชื่อใจฉัน และเชื่อว่าฉันช่วยใส่ความเลวิส ฉันมาปาร์ตี้เพื่อหาหลักฐานว่าเด็กซ์กับเพื่อนเขาใช้เด็กปีหนึ่งเพื่อให้ช่วยเข็นเกรดตัวเอง ดูพวกนี้สิ ตอนนี้พวกเลวนั่นต้องโดนไล่ออกแน่นอน ฉันโล่งใจ เทเลอร์ปลอดภัย และเลวิสก็จะมีหลักฐานที่ใช้เขียนข่าวได้แล้ว แต่แล้วฉันก็ได้ยินเสียงฝีเท้าจากข้างหลัง ไหนว่าเราตกลงกันแล้วเทเลอร์ เธอต้องซ่อนตัวอยู่นี่ให้พวกนั้นจับเลวิสไป แต่เธอเล่นบทสายลับเหรอ พวกเธอนี่ทำฉันหงุดหงิดจริงๆนะ เขาเดินตรงมาหาเราพร้อมกับหมัดแน่น ฉันขวางระหว่างเขากับพวกสาวๆโดยสัญชาตญาณ อย่าเข้ามานะ น่ากลัวจัง คิดจริงๆเหรอว่าจะหยุดฉันได้ ไม่ แต่ฉันวิ่งเร็ว ฉันคว่ำตู้ลิ้นชักเพื่อขวางเด็กสเตอร์ พวกเราสามคนวิ่งออกมาข้างนอกเหมือนโดนปีศาจในนรกวิ่งไล่ มิเชลนั่งหลังพวงมาลัย เทเลอร์กับฉันโดดขึ้นรถตามเธอไป เราไปถึงที่สถานีตำรวจ ไฟหรี่ลง มันมีกลิ่นกาแฟ และมีตำรวจนั่งเฝ้าเวรอยู่คนหนึ่ง อ๋อมีอะไรให้ช่วยเหรอครับ หนูชื่อเทเลอร์จอห์นสัน หนูไม่ได้หายไป เลวิสฮัดสันไม่ได้ลักพาตัวหนู เด็กสเตอร์เฮลแจ้งเบาะแสปลอมมาใส่ความเขา พวกเขาปลอมภาคนิพนธ์ด้วย ฟังไม่เข้าใจเลยสักอย่าง สักครู่นะฉันชงกาแฟแป๊บ หลังผ่านไปชั่วโมงหนึ่งเราก็อธิบายทุกอย่างให้ตำรวจขี้เซาคนนี้ได้ เขาโทรหานายและเลวิสก็โดนปล่อยตัว เด็กสเตอร์กับเพื่อนเขาตอนนี้นอกจากจะโดนไล่ออกจากวิทยาลัยแต่ยังโดนข้อหาหมิ่นประมาทด้วย ฉันนอนในคุกคืนหนึ่งส่วนพวกเธอเหมือนจะไปเล่นหนังบล็อกบัสเตอร์มาเนอะแต่ว่าเป็นของจริงนะ ไปกันเถอะเดี๋ยวระหว่างทางเล่าเรื่องให้ฟัง ตอนที่การผจญภัยของเราจบลง คืนนั้นก็จบลงด้วยเช่นกัน มิเชลกลับไปนอน เทเลอร์คุยกับพ่อ เลวิสกับฉันนั่งที่ระเบียงหอพักแล้วก็ดื่มด่ำภาพพระอาทิตย์ขึ้น เธอดูแปลกดีนะ นี่คือสภาพฉันคนเก่านะ ฉันจิบกาแฟและเล่าความผิดพลาดในอดีตให้ฟัง เลวิสฟังอย่างตั้งใจ เป็นคนดีไม่ได้แปลว่าไม่ทำพลาดเลยสักหน่อยนะอดีตลบเลือนไม่ได้ แต่มันช่วยทำให้เราแข็งแกร่งขึ้นนะ ฟังดูเหมือนคำพูดจากข่าวใหม่ของนายเลย <laughs> ไม่แน่ แล้วเธอพร้อมไปเรียนหรือยังฉันขอโทรหายายแล้วก็เปลี่ยนชุดก่อนนะเลวิสยิ้มอบอุ่นแล้วก็จากไป และฉันก็หยิบมือถือขึ้นมา สวัสดีค่ะคุณยาย หนู หนูไม่ได้กลับไปเหลวแหลกอย่างที่คิดนะ หนูแค่ต้องเสี่ยงเพื่อช่วยคนดีๆเอาไว้เนะ่ะงั้นก็แปลว่าคุ้มแล้วล่ะจ้ะ ยายภูมิใจในตัวหนูนะ หลานรัก ฉันไปเรียนแสงอาทิตย์สาดส่องเข้าตา วิทยาเขตก็เต็มไปด้วยชีวิตชีวา มิเชลกับเลวิสรอฉันอยู่ ฉันรู้สึกมั่นใจ และรู้ว่าทุกอย่างจะไม่เป็นไร คืนแรกในวิทยาลัยของฉันไม่ได้เป็นไปตามแผน แต่คงเพราะแบบนั้นทุกอย่างเลยได้เป็นไปในแบบที่ควร